นะครับจะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น เราจะดูตอนที่1เป็นตอนที่เราจะพูดเรื่องนิยามของคำ3คำ คำว่าการทดลองสุ่ม sample space แล้วก็เหตุการณ์ สมมุติว่า คุณจะโยนเหรียญ1เหรียญ ความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัวเป็นเท่าไหร่ เราเปิดคลิปนี้มาด้วยคำถามเลย เพราะเราเคยเรียนเรื่องความน่าจะเป็นอยู่แล้ว แล้วครูเชื่อว่า คำถามง่ายๆพื้นฐานเนี่ยความน่าจะเป็นมันเป็นเรื่องเซนส์ของเราอยู่แล้วในการประเมินหรือการหาค่าความน่าจะเป็น อย่างเงี้ยโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้ง ความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัวเป็นเท่าไหร่ โดยเซนส์เราจะรู้ว่าเหรียญเนี่ยมันมี2ด้าน ก็คือหัวกับก้อย มีหัวกับก้อย2ด้าน ถ้าเราอยากจะรู้ว่าโอกาสที่ขึ้นหัวเป็นเท่าไหร่ มันก็เหมือนโอกาสมีอยู่1ครั้งจากทั้งหมด2ครั้ง เราจะรู้ว่าเฮ้ยมันคือทั้งหมดมันคือ1ครั้งจากทั้งหมด2ครั้ง มันก็คือในรูปเศษส่วนคือเศษ1/2หรือ 0.5 ในรูปทศนิยม หรือที่เรามักจะพูดกันติดปากว่า 50 50 50 50 ในที่นี้ก็หมายถึง 50% หลายๆครั้งเวลาเราพูดความน่าจะเป็นหรือประเมินความน่าจะเป็น เราก็จะคิด กระบวนการคิดแบบนี้จนกระทั่งเราจะเข้าสรุปว่าอ๋อ 50 50 ป่ะที่จะได้หัวหรือเฮ้ย 50% หรือครึ่งๆอ่ะคือหัวก็ได้ก้อยก็ได้มันเท่าๆกัน ส่วนใหญ่เราจะรู้โดยเซนส์แบบนี้แล้วสำหรับปัญหาง่ายๆใบหนึ่งก็มีลูกบอลสีอยู่เท่านี้ ถ้าเราหยิบแค่ลูกเดียว จากกล่อง ความน่าจะเป็นที่ได้ลูกบอลสีดำเป็นเท่าไหร่ เราจะตอบได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเราต้องรู้ว่าในกล่องนี้มันมีลูกบอลกี่ลูกและมีอะไรบ้าง ถูกไหมถ้าเรารู้ว่าในกล่องนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กล่องใบนี้มีทั้งหมด10ลูก ใน10ลูกนั้นมันมีสีดำอยู่2ลูก ใน10ลูกทั้งหมด10ลูกมีสีดำ2ลูก แปลว่าโอกาสที่เราจะเจอสีดำมันคือ2ลูกจาก10 2ลูกจาก10เขียนเป็นเศษส่วนก็ได้2ส่วน10แต่ทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็1ต่อ5 1ส่วน5ทำเป็นทศนิยมก็ได้ 0.2 ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ 20% เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะหยิบ1ลูกแล้วได้ลูกบอลสีดำมันคือ2จาก10เราเห็นโอกาสแบบนี้ จาก เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น เราไปสมัครงานที่หนึ่ง เขารับ ทั้งหมด5ตำแหน่ง แล้วมีคนมาสมัครทั้งหมด 1,000 คน เวลาเราประเมินว่าเฮ้ย โอกาสเราจะมีโอกาสได้ไหมว่าโอ้โห5 ต่อ 1,000มีคนสมัคร1,000 คนเขารับแค่5 คนคือ5ตำแหน่งเพราะฉะนั้นโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่คนคนหนึ่งไปสมัครแล้วจะได้งาน คือ5 ต่อ 1,000หรือ5 ส่วน 1,000หรือ 0.005 ใช่ไหมเราถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้เราจะชอบประเมินว่าโอกาสเป็นยังไง โรคหนึ่งปรากฏว่า เคยมีคนเป็นโรคนี้อยู่1,000 คน 1,000 คนตาย30 คน แปลว่าโอกาสที่คนเป็นโรคนี้จะตายคือ30 ส่วน 1,000หรือ 0.03 หรือ 3% ความน่าจะเป็นในการประเมินความน่าจะเป็นแบบนี้เราก็เจอบ่อยว่าเฮ้ยโอกาสเป็นโรคนี้ตายเท่านี้นะโอกาสเป็นโรคนี้แล้วหายเท่านี้นะ การหาความน่าจะเป็นแบบนี้โดยเซนส์เรามักจะทำได้อยู่แล้วโดยที่ เรายังไม่ได้เรียนสูตรยังไม่ได้รู้เทคนิคไม่รู้ขั้นตอนอะไรเลยแต่มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณของเราอยู่แล้ว ทางแยกเนี้ย เราก็จะเลือกเดิน ไปยังปราสาท โดยการเดานะโดยการเดาคือเราต้องไม่รู้มาก่อนว่าทางไหนที่จะไปปราสาททางไหนไปแล้วจะเจอผีความน่าจะเป็นที่เราจะเดินไปถึงปราสาทเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราอยู่ที่ทางแยกเนี้ย เราจะพบว่าเฮ้ย ทางที่1คือเส้นข้างบน ทางที่2คือสีแดงเข้มทางที่3คือสีเขียวทางที่4คือสีแดงอ่อนทางที่5คือสีเหลือง ใน5เส้นทางนี้ โอกาสหรือเส้นทางที่จะพาเราไปสู่ปราสาทได้มันมี2เส้นทางคือเส้นที่2กับเส้นที่5มันก็คือ2จาก5 2จาก5เส้นหรือ 0.4 หรือ 40% บางครั้งเวลาเราประเมินความน่าจะเป็นเราก็จะดูพูดถึงใช้ 50% เป็นหลักว่าเฮ้ยไม่ถึง 50% เนอะไม่ถึงครึ่ง ใน3สถานการณ์นี้เนี่ยเรามักจะหาความน่าจะเป็นได้ โดยเซนส์อยู่แล้วโดยที่เรายังไม่ต้องเรียนหลักการอะไรมากมาย ซึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งลอตเตอรี่ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่1ใบความน่าจะเป็นที่จะถูกลอตเตอรี่ด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขท้าย2ตัวเนี่ย มันมี เลขที่เป็นได้ทั้งหมด100เลขถูกไหมไล่แต่00 01 02 03 04ไล่ไปเรื่อยจนถึง99หนูจะพบว่าเฮ้ยมันมีเลขที่เป็นไปได้ทั้งหมดอ่ะ100เลข แต่ถ้าเราถือลอตเตอรี่ใบเดียว ถือลอตเตอรี่ใบเดียว มันก็คือ1ใบ1ละ1ใบคือ1เลข1จาก100คือโอกาสที่จะถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว1จาก100ก็คือ 0.01 หรือ 1% ในสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยเรามักจะหาความน่าจะเป็นได้ คือตอบได้ว่าความน่าจะเป็นเท่าไหร่ เพราะเราใช้เซนส์ ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เท่านี้ว่ะแล้ว ไอ้ที่เราสนใจเรื่องเราสนใจอ่ะมันมีอยู่เท่านี้จากทั้งหมดเท่าไหร่ โดยไอเดียเนี่ย เราจะสรุปว่าเวลาเราหาความน่าจะเป็น เราต้องรู้ว่าสนใจเหตุการณ์อะไร เช่นถ้าเป็น ซื้อลอตเตอรี่ก็คือสนใจถูกเลขท้าย2ตัว แล้วเราต้องรู้ว่าโอกาสเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเราสังเกตดูเนี่ย3ตัวอย่าง4ตัวอย่างเมื่อกี้ มันจะมีเลข2เลข เลขที่เป็นโอกาสทั้งหมด เราเรียกว่า sample space ในการทำสิ่งนี้โอกาสหรือคำตอบทั้งหมดมีอะไรบ้าง อยู่ข้างล่างเป็น sample space เขาสนใจอะไรจะอยู่ข้างบน เรียกว่า event คือเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว3 3 3 4 ตัวอย่างเมื่อกี้ เด็กที่ตอบได้ คือเด็กที่มีความเข้าใจโดยเซนส์เรื่องนี้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้ คือเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างวะ อันนั้นคือ sample space เฮ้ยแล้วที่เราอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้กี่ครั้ง อันนั้นคือ event โดยที่เรายังไม่ต้องเรียนสูตรเลยนะ หลายๆคนก็มักจะทำได้ แต่ทำไมก็ไม่รู้พอเริ่มเรียนจริงปั๊บกลับทำไม่ได้ มันอาจจะยากไปมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆไล่ไป เนื้อหาเราจะเริ่มจากคำว่าการทดลองเชิงสุ่ม การทดลองสุ่ม random experiment การทดลองสุ่มก็คือการกระทำหรือกระบวนการใดๆก็ตามที่เราไม่สามารถบอกผลลัพธ์ล่วงหน้าได้แน่นอน เนื่องจากว่าผลลัพธ์จากการกระทำนั้นมีหลายวิธี หนูต้องลืมนะว่าเราจะหาความน่าจะเป็นเฉพาะ เหตุการณ์ที่เกิดจากการทดลองสุ่ม ถ้าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเรารู้ว่าทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อย่างนั้นไม่ต้องหาความน่าจะเป็น เพราะมันเกิดแน่นอน รู้ว่า1 บวก 1เดี๋ยวได้2อย่างเงี้ยไม่ต้องหาความน่าจะเป็น มันเกิดแน่นอน แต่อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราไม่รู้ว่า เฮ้ยทำแล้วคำตอบจะเป็นอะไรวะ อันนั้นแหละเราถึงจะประเมินหรือมาหาความน่าจะเป็น ที่จะเกิดขึ้น คำต่อมาคือคำว่า sample space sample space มีชื่อไทยว่าปริภูมิตัวอย่าง มันคือเซต เอ่ยชื่อเซตเด็กเครียดเลย เฮ้ยเซต มันก็คือเซต เซตคือกล่องอะกล่องใส่ของอะ ของผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นได้จากการทดลองเชิงสุ่ม หมายความว่าเมื่อคุณทำการทดลองเชิงสุ่มใดๆ หรือการกระทำใดๆ ที่เป็นการทดลองเชิงสุ่ม ถ้าคุณทำปั๊บผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง นั่นเรียกว่า sample space เราใช้สัญลักษณ์ตัว S แทน sample space และใช้ ns นี่คือสัญลักษณ์ของเรื่องเซตนะ แทนจำนวนสมาชิกของ sample space ก็คือเมื่อเราไล่ sample space ได้ว่า sample space มีอะไรบ้าง แล้วเราก็นับว่ามีทั้งหมดกี่ตัว สัญลักษณ์ก็คือ ns ตัวอย่างที่ 1 โยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้ง ถ้าเราโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้ง ผลลัพธ์จะมี 2 วิธีคือหัวกับก้อย หัวเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้ตัว h ที่มาจากคำว่า head h e a d head ส่วนก้อยภาษาอังกฤษคือตัว t ที่มาจากคำว่า tail tail ที่แปลว่าหางอะนะแต่คนไทยเรียกว่าก้อย โยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้ง มันก็ไม่เกิดหัวเกิดก้อยหรอวะ แบบนี้ sample space คือหัวกับก้อย h กับ t ns จำนวนสมาชิกของ sample space ก็คือ 2 กรณีที่2คือคำถามที่2คือ ถ้าเราทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง ลูกเต๋าเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 6 ด้านครูเป็นคนที่วาดรูปได้ อาการหนักมากสุดแล้ว ดูไม่ใช่ลูกเต๋าโดยสิ้นเชิง ปาปือปาปือปา อ่ะพอได้อยู่พอได้อยู่ ลูกเต๋าเนี่ยจริงมีทั้งหมด6ด้าน บนด้านจะมีแต้ม แต้ม1 1คือ1จุดอ่ะจะอยู่ตรงข้ามกับแต้ม6 2ตรงข้ามกับ5 3ตรงข้ามกับ4คู่ตรงข้ามมันจะบวกกันได้7เพราะฉะนั้นถ้าเราโยนมันต้องขึ้นแต้มใดแต้มหนึ่งใน6แต้มนั้น ไม่ขึ้น1ก็ขึ้น2ไม่ขึ้น2ก็ขึ้น3ไม่ขึ้น3ขึ้น4ไม่ขึ้น4ขึ้น5ไม่ขึ้น5ขึ้น6วะ NS ก็จะเป็น6ข้อ3ถ้าเราหยิบลูกบอล1ลูกจากถุง ซึ่งมีลูกบอลสีแดง1ลูก สีดำ1ลูก สีขาว1ลูก ผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นก็คือแดงดำแล้วก็ขาวได้3วิธี ก็แน่นอนในถุงมันมีของอยู่แค่นั้นนะคุณไม่มีทางหยิบได้สีส้มอยู่แล้ว เพราะมันไม่อยู่ในถุง ไม่มีทางหยิบได้สีน้ำเงินอยู่แล้ว มันไม่อยู่ในถุง มันก็แดงไม่แดงก็ดำไม่ดำก็ขาว3วิธี โยนเหรียญ2เหรียญ1ครั้ง ตัวอย่างเมื่อกี้เราทำ1เหรียญ1ครั้ง ง่ายหัวกับก้อย ถ้า2เหรียญ1ครั้งครูแนะนำว่าเราจะวาดแผนภาพต้นไม้ โดยที่2เหรียญ1ครั้ง ครูก็ให้ผลลัพธ์แรกคือผลลัพธ์ของเหรียญที่1เหรียญที่1อาจจะเกิดหัวหรือเกิดก้อยก็ได้ เมื่อเหรียญที่1เกิดหัว เหรียญที่2อาจจะเกิดหัวอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้เคสที่คำตอบที่เป็นหัวกับหัว หรือเหรียญที่1ขึ้นหัว เหรียญที่2อาจจะขึ้นก้อยก็ได้ เราก็จะได้เคสหัวก้อย ถ้าเหรียญที่1อาจจะขึ้นก้อย เหรียญที่2กลับไปขึ้นหัวบ้าง ก็จะเป็นก้อยหัว เหรียญที่1ขึ้นก้อย เหรียญที่2อาจจะขึ้นก้อย ก็จะเป็นก้อยก้อย แปลว่า sample space ของเหตุการณ์นี้มีทั้งหมด4ตัว คือหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อย ns ก็จะเท่ากับ 4ฝากจดเป็นหนึ่งว่า หน้าตาของผลลัพธ์แบบนี้หัวหัวหัวก้อยก้อยหัวก้อยก้อย ที่ข้อนี้ถามว่าโยน2เหรียญ1ครั้ง sample space คืออะไร มันให้หน้าตาเหมือนกับเคสที่เราจะโยน เหรียญ1เหรียญ แต่โยน2ครั้ง ถ้าเราโยนเหรียญ1เหรียญ2ครั้งแล้วเขาถาม แซมเปิลสเปซ เราจะตอบตัวนี้เลยทั้งหน้าตาและจำนวนได้4เท่ากัน และได้ตามแผนภาพนี้เป๊ะ ต่างกันตรงไหนต่างกันที่ความหมาย จากเหรียญ1ก็จะกลายเป็นครั้งที่1เหรียญ2ก็กลายเป็นครั้งที่2คือครั้งที่1โยนแล้วขึ้นหัวครั้งที่2อาจจะขึ้นก้อย ครั้งที่1โยนแล้วขึ้นก้อยครั้งที่2อาจจะขึ้นก้อยอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นฝากจดไว้ว่าโยนเหรียญ2เหรียญ1ครั้งกับโยนเหรียญ1เหรียญ2ครั้งให้หน้าตาผลลัพธ์เหมือนกันจำนวนผลลัพธ์เท่ากันต่างแค่ความหมาย ต่อมาข้อ5ข้อ5คือทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งจริงๆอยากรู้ผลลัพธ์ครูก็ทำเป็นแผนภาพต้นไม้ก็ได้เพียงแต่ว่าที่ครูติดตารางคือแผนภาพต้นไม้มันจะไม่สวยแผนภาพต้นไม้คือหนูก็ไล่เป็น1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6เนี่ยเขานิยมทำเป็นรูปทำเป็นรูปตาราง มันก็จะดูง่ายกว่า คราวนี้พอทำเป็นรูปตาราง มันก็มี2ด้านครูก็เราโยน2ลูกใช่ไหมครูก็ให้ผลลัพธ์นี่คือผลลัพธ์ของลูกที่1ที่จะไปจับคู่กับผลลัพธ์ของ ลูกที่2หมายความว่าถ้าลูกที่1ขึ้น1ลูกที่2อาจจะขึ้น1ก็เป็น1 1ลูกที่1ขึ้น1ลูกที่2ขึ้น2ก็เป็น1 2 1 3ไล่ไป2 1 2 2 2 3ไล่ไป ลูกที่1ขึ้น5ลูกที่2ขึ้นอะไรก็ได้ก็เป็น5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6ลูกที่1ขึ้น6ลูกที่2ขึ้นอะไรก็ได้ก็เป็น6 1 6 2 6 3 6 4 6 5แล้วก็6 6 NS จะมีทั้งหมด36ตัว ไล่แต่1 1ยัน6 6ในทำนองเดียวกันกับฝั่งซ้ายมือคือ โยน2เหรียญ1ครั้งมีหน้าตาผลลัพธ์และจำนวนผลลัพธ์เท่ากับ1เหรียญ2ครั้ง ลูกเต๋า2ลูก1ครั้งก็ต้องมีผลลัพธ์เท่ากับ1ลูกแล้วโยน2ครั้ง แค่เปลี่ยนด้านความเปลี่ยนความหมายจากลูก1ก็เป็นโยนครั้งที่1จากลูก2ก็เป็น โยนครั้งที่2 เพียงแต่ได้หน้าตาผลลัพธ์เท่ากับ36เท่ากับเป๊ะเหมือนกันทุกอย่าง เพศบุตรที่เป็นไปได้จากครอบครัวที่มีบุตร2คน เพศบุตรเนี่ยบุตร2คนมันก็คือการไล่เพศว่ามีโอกาสเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ก็ไล่เป็นบุตรที่1กับบุตรที่2ถ้าคนแรกเกิดชายเอาขอโทษอันนี้หัวก้อย ถ้าคนแรกเกิดชาย คนที่2เกิดหญิง เอาขอโทษถ้าคนแรกเกิดชายหรือเกิดหญิงก็ได้ คนแรกเกิดชาย male M A M A L E male คนที่2อาจจะเกิดชายครั้งหนึ่ง หรือคนที่2เกิดหญิง ถ้าคนแรกเกิดหญิงคนที่2อาจจะเกิดชายหรือคนที่2เกิดหญิง เพราะฉะนั้นเพศบุตรที่เป็นไปได้จากการอยู่2คนก็จะได้ sample space หน้าตาเป็นชายชายชายหญิง หญิงชายหญิงหญิง NS เป็น4คำต่อมาคือคำว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์คือสิ่งที่เราสนใจในการทดลองเชิงสุ่ม หรือมันคือเซตย่อยของ sample space สัญลักษณ์ของเหตุการณ์ใช้เป็นตัว e โดยปกตินะใช้เป็นตัว e แล้ว ne ก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนสมาชิกที่อยู่ใน e เราจะหา e ได้ s ต้องมาก่อนหนูจดไว้เลย จะหา e ได้ s ต้องมาก่อน จะหา e ได้ s ต้องมาก่อนเพราะเมื่อเราทำเหตุการณ์เมื่อเราทำการทดลองเชิงสุ่มใดๆหรือกระทำการใดๆเนี่ย ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้เขาเรียก S sample space คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมีโอกาสเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอันนั้นคือ S ส่วนเหตุการณ์คือสิ่งที่คุณสนใจหรือสิ่งที่โจทย์ถาม มันย่อมเป็นตัวย่อยของ S อยู่แล้วเพราะ S เป็นตัวแม่ที่ครอบคลุมทั้งหมดของการกระทำนั้นการทดลองนั้น คุณต้องไล่ S ก่อนถ้าคุณไล่ S ได้ เราจะไล่ E ได้หรือเหตุการณ์ได้เพราะเหตุการณ์เป็นตัวย่อยของ S มันเหมือนเป็นการช้อปปิ้งมาจาก S อะ ถ้าเราไล่ S เต็มครบปั๊บเฮ้ยแล้ว S ที่เหลือมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ ใน S มีอะไรที่เราต้องการอันนั้นเรียก E อันนั้นเรียก E อย่างตัวอย่างที่2เนี่ย การเลือกตัวอักษรภาษาอังกฤษ1ตัวจากตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด หนูต้องเห็นว่าประโยคแรกประโยคนี้ คือประโยคที่สื่อถึงงาน ประโยคที่สื่อถึงงาน ว่ามันคือการเลือกตัวอักษรหนึ่งตัวนะจากตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด เขาให้ e 1แทนเหตุการณ์ที่ให้สระ e 2แทนเหตุการณ์ให้ตัวอักษรเหมือนคำว่า love ให้หา sample space และเซตของเหตุการณ์ e 1 e 2เอา sample space ก่อน sample space คือเมื่อคุณทำงานสิ่งนี้ผลลัพธ์เป็นอะไรบ้าง งานที่คุณทำคือเลือกตัวอักษรภาษาอังกฤษ1ตัวจากตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเลือก1ตัวจากทั้งหมด ภาพมันก็คือเฮ้ยคุณมีตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยอะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ให้คุณเลือกแค่ตัวเดียว A ถึง Z บางคนไม่รู้เท่าไหร่ ไม่รู้ก็นับ ทั้งหมดจะมี 26 ตัว 26 ตัว เพราะฉะนั้น sample space คุณก็ไล่ A ถึง Z ให้ครบ จำนวนก็มี 26 ต่อมา E 1 แทนเหตุการณ์ที่ได้สระ เหตุการณ์ที่ได้สระคุณต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษอยู่ด้วย คุณถึงจะตอบข้อนี้ได้ ว่าสระในภาษาอังกฤษมีอะไร สระในภาษาอังกฤษมี 5 ตัวคือ A E I O U A I O U เพราะฉะนั้น NE 1ก็จะเป็น 5 E 2 E 2เอาตัวอักษรเหมือนคำว่า love คำว่าตัวอักษรไม่ใช่พยัญชนะนะเราต้องเข้าใจ คือพยัญชนะคือพยัญชนะ สระคือสระ ตัวอักษรคือตัวอักษรในภาษาอังกฤษทั่วไป รวมนับรวมทั้งพยัญชนะและสระ ของคำว่า love love มี4ตัวคือ L O V E love 4ตัว เพราะฉะนั้น E 2ก็จะแยกได้เป็น L O V E แบบนี้ N E 2ของเราก็จะเป็น 2ขอโทษ N E 2ของเราก็จะเป็น 4 เมื่อกี้ A L U คือ 5 โอเค อันที่ 3 โยนลูกเต๋าเที่ยงตรง2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง หนูต้องเห็นว่าบรรทัดนี้คือบรรทัดงาน บรรทัดงานจะนำไปสู่ sample space โยนลูกเต๋าเที่ยงตรง2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง ผลลัพธ์เราจะได้36วิธี ตามที่เราเคยวาดตารางไปในตัวอย่างก่อนหน้านี้1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ไล่ไปจนถึง66 E 1เป็นเหตุการณ์ที่ได้ผลรวมของแต้มเป็น8พอเราจะเริ่มหา E หนูต้องไปช้อปปิ้งว่าใน36ตัวนี้อันไหนที่ผลรวมเป็น8อันไหนที่ผลรวมเป็น8เข้าใจว่าผลรวมไหมอย่าง1 1เนี้ยเขาเรียกผลรวมเป็น2 1กับ2เรียกผลรวมเป็น3 3 6นี่ผลรวมเป็น9 4กับ4นี่ผลรวมเป็น8 6กับ3นี่ผลรวมเป็น9ผลรวมคือผลบวกเอาแต้ม2แต้มมาบวกกัน ใน36ตัวนี้ช้อปปิ้งเลยเอาที่ผลรวมเป็น8ผลรวมเป็น8มีอะไรบ้างผลรวมเป็น8ก็จะมี2 6 3 5 4 4 5 3แล้วก็6 2แบบนี้ NE 1คือ4 NS คือ36 เห็นไหมพอเราเอ่ยงานพอเราเห็นงานปั๊บโยนลูกเต๋าเที่ยงตรง2ลูก1ครั้ง ภาพ NS ต้องมาก่อน E จะอะไรก็ช่างมันเถอะเราต้องเห็นตัวเต็มก่อนตัว E จะเป็นตัวย่อยที่เราไปช้อปปิ้งมาแล้วหนูไม่ต้องคิดไกลเลยมันไม่มีทางมีคำตอบเกิน36ตัวนี้หรอก คือถ้าเราคิด SD ถูกต้องครอบคลุมเนี่ย E มันจะง่าย ต่อมาข้อ2ไม่ข้อ2 E 2 E 2แต้มเท่ากัน แปลว่าทั้ง2แต้มคุณต้องเห็นเลขเลขเดียวกันอันนี้ง่าย1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6มีทั้งหมด6ตัว สุดท้าย E 3หา sample space ไม่ใช่ E 3เหตุการณ์ที่ได้แต้มคู่กับแต้มคี่ หมายความว่าใน2ผลลัพธ์นี้เนี่ย คุณต้องเห็นคู่กับคี่ คำถามคือเห็นคี่1คู่1อย่างนี้ได้ไหม คำตอบคือได้ คุณต้องนับรวมหมดทั้งเคสคู่กับคี่คี่กับคู่เพราะเขาบอกว่าโยนแล้วให้ได้แต้มคู่แต้มคี่เขาไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นลูกไหนเป็นคู่ลูกไหนเป็นคี่ เพราะฉะนั้นคุณต้องนับให้หมดทั้งคี่คู่กับคู่คี่ ที่มีคี่ตัวหนึ่งคู่ตัวหนึ่งก็จะมี1 2 1 4 1 2 1 4 1 6 2 2 1 2 3 2 5ถูกไหมคู่กับคี่คี่กับคู่นับรวมกันให้หมด3 1ขอโทษ3 2 3 4 3 6 4 1 4 3 4 5 5 2 5 4 5 6ทั้งหมดมีพวก6ด้วย6 1 6 3แล้วก็6 5มีทั้งหมด18ตัวใน E 3เพราะฉะนั้น n ของ E 3ก็เท่ากับ18นี่4โยนเหรียญบาท1อันพร้อมกับลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง แปลว่าอันนี้คืองานของเรา เห็นงานปั๊บ NS เราต้องมาเลย sample space โยนเหรียญบาท1อันลูกเต๋า1ลูก ปกติเหรียญบาทเนี่ยจะให้หัวกับก้อย ในขณะที่ลูกเต๋าให้แต้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโยนเหรียญปั๊บเหรียญขึ้นหัว ลูกเต๋าอาจจะขึ้นแต้มไหนก็ได้1 2 3 4 5 6หรือถ้าจะโยน แล้ว เหรียญขึ้นก้อย ลูกเต๋าก็อาจจะขึ้นแต้ม1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6แปลว่า NS หรือ sample space ของเราเท่ากับ 12 12 ที่ว่าก็คือ หัว1หัว2หัว3หัว4หัว5หัว6ก้อย1ก้อย2ก้อย3ก้อย4ก้อย5ก้อย6ถ้าจะเขียน sample space ให้ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยก็เขียนเป็นรูปเซต หัว1หัว2หัว3หัว4หัว5หัว6ก้อย1ก้อย2ก้อย3ก้อย4ก้อย5ก้อย6นะฮะ E1 แทนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่ ถามว่าถ้าลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่เขาสนใจเหรียญไหมว่าเหรียญจะเป็นหัวหรือก้อย คำตอบก็คือไม่สน ถ้าสนก็ต้องพูดแล้ว ถูกไหม ใน 12 ตัวนี้ sample space ที่เราจะช้อปปิ้งอ่ะขอให้ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่ อ้าวเหรียญล่ะคะเอาเหรียญเอาหัวหรือก้อยเขาไม่ได้พูดแปลว่านับหมด เพราะฉะนั้นหนูต้องนับทั้งหมดทั้งหัวและก้อยขอให้ลูกเต๋าเป็นแต้มคู่ ครูก็จะได้หัว2หัว4หัว6ก้อย2ก้อย4แล้วก็ก้อย6 E2 เหรียญขึ้น หัวลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า3ความยากของเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่แค่เลขอย่างเดียวมันอยู่ที่ภาษาไทยด้วย เหรียญบาทขึ้นหัวแปลว่าเราจะต้องฟิกเอาเคสที่เหรียญเป็นหัว และลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า3หนูว่าคำว่ามากกว่า3เอา3ไหม ไม่เอา มากกว่า3ไม่เอา3มันก็จะเริ่มที่4 5แล้วก็6เพราะฉะนั้น E2 เราจะได้หัวที่ขึ้นแต้ม4หัวแต้ม5แล้วก็หัวแต้ม6โอเคไหมครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตอนแรกของเรา